ครับสวัสดีครับแฟนๆลูกอีสาน Channel ครับมื้อนี้ มาพ้อกันแล้วกับครูกอล์ฟนะครับในช่องลูกอีสาน Channel นะครับ มื้อนี้จะเป็นการทดลองนะครับ ทดลองโดยการ เห็ดปวกเห็ดโคนนะครับโดยการใส่เฟี้ยงและจาวปวกนะครับแล้วก็ดิน นะครับที่เห็นอยู่นี่นะครับก็สิเอาดินฮองก่อนอันดับแรกนะครับ พอดินฮองแล้วก็ฟางนะครับ แล้วก็ฟางทับอีกทีหนึ่งเฮาฮองก้นโดยถุงพลาสติกนะครับ อยู่ในโดมนะครับนี่ในโดม นะครับ เฮาใส่ดินทรายครับ ที่เห็นนี่เฮาใส่ดินทรายรองก้นบ่อก่อนนะครับหลังจากนั้นก็เอาเฟี้ยงนะครับ หลังจากนั้นเอาเฟี้ยงรองนะครับหลังจากนั้นก็เฮาก็ หา จาวปวกนะครับแล้วก็โตปวกลงไปพร้อม นะครับ ก็สิเห็นจาวปวกและโตปวกนะครับ ลงไปแล้วก็ สิ โรยน้ำเชื้อนะครับ โรยหัวเชื้อ นะครับนี่แหละครับหัวเชื้อ นะครับ โดยการโรยหัวเชื้อนะครับ หัวเชื้อ เห็ดโคนนะครับ เห็ดปวกตาบเห็ดปวกไงเฮานี่แหละครับ ครับ ลาดไปเลยครับชุ่มๆไปเลยนะครับ พอลาดเสร็จแล้วก็จะเอาฟางกบนะครับแล้วก็สิเอา ดิน นะครับเอาดินอีกที่หนึ่งนะครับ นั่นเป็นหัวเชื้อกำลังเทหัวเชื้อนะครับ เทหัวเชื้อ นะครับ ฝั่งนี้เขาลาดแล้วนะครับเขาก็สิลาดไปทั่วๆเลย นะครับมีเศษไม้เศษหยังเขาก็มากองไว้นะครับเพื่อเป็นอาหารของปวกนะครับ นี่นะครับ ในนี่ก็สิมีต้นยางนา นะครับแล้วก็ต้นสโหน นะครับซึ่งต้นสโหนลงเห็ดตับเต่าไว้ นะครับ ยางนาก็ลง ระโงกเห็ดเผาะเห็ดก่อเห็ดไค นะครับ นี่แหละครับเขาก็โรย ให้มันถืกจาวปวกนะครับนี่แหละครับหรือกระจายเชื้อไว้ นะครับ ครับ เอาสิห้อยๆให้มันทั่วนะครับ อันนี้เป็นการทดลองและวิจัยเบิ่งนะครับว่า มันสิเดินเชื้อหรือ เชื้อมันสิเดินเร็วปานใด นะครับ หรือสิได้ผลบ่มันสิออกดอกบ่นะครับ เป็นการทดลองและวิจัยเบิ่ง นะครับ ได้ผลอย่างไรเดี๋ยวก็สิแจ้งให้ทราบนะครับ อันนี้เป็นการทดลองและวิจัยเบิ่งนะครับผม ซึ่งจาวปลวกนี่ เราก็เอาตอนที่มันมีตัวปลวกนำมา มานำนะครับ ลงเหยียบเลยก็ได้ไป เอาใส่อันจาวปลวก ตัวนี้เขาใส่ ประมาณ10 ลิตรนะครับ หัวเชื้อ10 ลิตรนะครับ หมดไปครับ เดี๋ยวลงให้หนาๆเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นเดี๋ยวก็เอาฟางมาคลุมแล้วก็สิดินกลบต่อนะครับ อันนี้เป็นการทดลองวิจัยเบื้องก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าได้ผลอย่างไรก็สิมาทางพี่นำเลยครับ ย่างเข้ามาโลด หมดแล้วบ่ หมดแล้วเอาฟางกบนะครับ บัดนี้เดี๋ยวสิเอาฟางกบบางๆนะครับหลังจากนั้นก็สิเอาดิน นะครับดินห้อยทับตาม เอาบางๆพอนะครับ ดินก็สิเอาดินบางๆนะครับห้อยๆเอา นะครับทดลองเบิ่ง มื้อนี้ลงเชื้อนะครับมื้อนี้เป็นวันที่28นะครับเอ้ย29นะครับ29กรกฎาคมนะครับ เราทำการลงเชื้อนะครับ มื้อนี้ พ่อมาลุยนำครับมื้อนี้ ในโดมอบอ้าวแห้งครับ สุดยอดเลย อากาศได้ ครับ เอาฟางโรยๆนะครับโรยๆบางๆนะครับเดี๋ยวให้หัวเชื้อมันเกาะ เอาละครับโอเคครับ เดี๋ยวก็จะเอา ดินมาห้อยบางๆนะครับ ครับ ครับหลังจาก ลงเชื้อแล้วนะครับก็เอาฟางกบแล้วก็เอาดิน นะครับดินกบบางๆนะครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับหลังจากนั้นเดี๋ยวก็ สิหากองไม้กองหยังมาวางไว้นะครับเนาะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวได้ผลยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวสิมาติดตามเบิ่งนะครับก็มื้อนี้ก็ลงเชื้อไว้มื้อนี้วันที่29นะครับกรกฎาคมนะครับ อันนี้ก็ฝากติดตามไว้นะครับสำหรับ ผู้ใดที่ต้องการหัวเชื้อนะครับ หัวเชื้อเฮามีอยู่6หัวเชื้อด้วยกันนะครับสิมีเห็ดระโงกเห็ดเผาะเห็ดกอเห็ดไข่เห็ดตับเต่าแล้วก็เห็ดโคน นะครับสามารถติดต่อได้ที่ 0884722990 นะครับ 0884722990 หรือ 0909101990 นะครับ 0909101990 ID LINE ด้วยครับ 0909101990 นะครับID LINE อีกครั้งหนึ่งนะครับ 0909101990 แชทมานะครับ มาสอบถามมึงนะครับ บ่ว่าสิเป็นหัวเชื้อบ่ว่าสิเป็นสาขาเดี๋ยวนี้ก็มีหลากหลายสาขานะครับก็ โทรสอบถามมาเบิ่งนะครับไกลสาขาใดก็สั่งได้ นะครับเอาว่าคลิปนี้เดี๋ยวไว้ส่ำนี้ก่อนแล้วพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ